สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของ กิน ketogenic diet ช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินจริงหรือไม่นะครับ ต้นเหตุก็คือไปเปิดดูแล้วมีการถ่ายรูปมาเปรียบเทียบ ก่อนและหลังรับประทานอาหารชนิด ketogenic diet นะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการที่เอารูปมาโชว์เนี่ย นะครับมันยังไม่หายเกลี้ยงนะครับในรูปนั้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะตั้งหัวข้อว่ากิน ketogenic diet หรือว่าการกินคีโตนะที่โด่งดังนะครับ ช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมี 2คำตอบให้นะครับ แล้วก็คอยติดตามกันแล้วกันนะ ใครที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ค่อย rerun ฟังซ้ำอีกทีแล้วกันนะในช่องสีแดงนะครับนะ ทีนี้เนี่ยต้องเรื่องของโรคสะเก็ดเงินก่อน นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นโรคสะเก็ดเงินก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะครับ ภูมิตัวเองมาจัดการผิวหนังของตัวเอง นะครับทำให้เกิดการผลิต ผิวหนังเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนหนาตัวขึ้นเป็นผื่น มีสะเก็ดปกคลุมเป็นสีเงิน นะครับเขาก็เรียกว่าเป็นสะเก็ดเงิน แต่แล้วรักษาไปรักษามาส่วนใหญ่ก็จะลามไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่คุณหมอแผนปัจจุบันก็จะบอกว่ากินได้เต็มที่นะ เพราะว่าฉันมียากดภูมิแล้วก็สเตียรอยด์อยู่นี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในไอเดียในการรักษาของผมก็คือเป็นจากการที่กินของที่แพ้ของที่แสลง ของที่มีสารเคมีสารพิษนะครับ ของหมักดองของแปรรูปรวมทั้งอารมณ์เครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเหวี่ยง และการหลับพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักหักโหมเดินทางไกลอย่างนี้เป็นต้นนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิต้านทานตก นะสามารถทำให้สะเก็ดเงินโผล่ขึ้นมาได้ตลอดนะครับ โดยเฉพาะคนที่หลังไปฉีดวัคซีนมานะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด เข็มกระตุ้น วัคซีนอื่นๆแม้กระทั่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ หลังฉีดปุ๊บโอ้โห โรคเก่ากำเริบขึ้นมานะอันนั้นคือลักษณะของโรคสะเก็ดเงินนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเรื่องของการกิน ketogenic diet คืออย่างไรนะครับ คร่าวๆนะมันมีข้อมูลหลากหลายมาก ลองเข้าไปดูในคลิปก่อนๆหรืออื่นๆก็ได้นะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องของ ketogenic diet อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ketogenic diet เนี่ยจริงๆฟังให้มันง่ายๆเลยนะ ก็คือการให้ร่างกายเนี่ย จากที่เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงาน นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนการสลายพลังงานหลักของร่างกายเนี่ยจากคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันแทนครับ นะก็ทำยังไงฮะปกติเรากินอะไรฮะกินข้าว ก็งดสิ งดเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะครับก็กินอะไรครับจะให้มัน burn ไขมันก็เติมไขมันเข้าไป นะเหมือนเราเติมแก๊สอยู่นะครับเหมือนรถยนต์นะเปรียบเสมือนร่างกายหรือเหมือนรถยนต์นะครับเราเติมแก๊สอยู่ นะเสร็จแล้วแก๊สเนี่ยก็เหมือนคาร์โบไฮเดรต นะฮะ เสร็จแล้ววันดีคืนดีเนี่ยเราก็อยากจะเปลี่ยนมาเติมน้ำมัน นะเราก็หยุดเติมแก๊ส พอแก๊สมันหมดมันก็ใช้น้ำมันแทนไงเพราะเราเติมน้ำมันไปครับเป็นแหล่งพลังงานใหม่นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆของการกิน ketogenic diet ก็คือทานไขมันเป็นหลัก โปรตีนเป็นรองนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่เกิน 5% ต่อวันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า burn ไขมันไปแล้วนะครับเคยได้ยินไหมครับนั่งนั่งนอนนอนนอนหลับอยู่เดินเหินทำงานนู่นนี่นั่นก็เผาผลาญพลังงานจากไขมันหน้าท้องมั่ง หน้ามั่งแขนขาลำตัวนู่นนี่นั่นนะครับรวมทั้งไขมันในช่องท้องด้วยก็จะถูก burn ออกไปนะครับอันนี้ก็คือหลักการกิน ketogenic diet นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องของการกิน ketogenic diet เนี่ยมันจะงดอะไรบ้าง อย่างที่บอกนะครับก็คืองดที่เป็นคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดรวมทั้ง พืชผักผลไม้ด้วยถ้าเป็น carnivore diet นี่ไม่กินเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ketogenic diet นี่เขายังมีกินได้บ้างนะครับแต่กินไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเมนูอาหารอะไรบางอย่างนะครับที่สามารถกินได้ในคนที่เป็น ketogenic diet ซึ่ง รบกวนไปหาในคลิปที่เป็นโซเชียลมีเดียอื่นๆแล้วกันนะแต่ของผมก็เคยทำไว้เหมือนกันนะครับคลิปเก่าแล้วล่ะ อันนี้เนี่ยพอหลีกเลี่ยงอาหารนะครับ อาหารที่แพ้หรือแสลงหรือว่าอาหารที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยแล้วผื่นเป็นไงครับ มันสามารถรักษาได้จริงครับ เพราะอะไรครับนะรักษาได้จากการที่หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่เป็นสาเหตุนะครับก็คือทำให้แพ้หรือแสลง แล้วทำให้ภูมิต้านทานที่เลวของร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นมาไปจัดการที่ผิวเนี่ยมันไม่มีไง เพราะว่าเราไม่ได้กินมัน เลิกนะกินแต่เนื้อสัตว์กินแต่ไขมันนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยไม่มีสิ่งที่มันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะมันก็เลยไม่เกิดโรคสะเก็ดเงินกำเริบขึ้นนะครับเพราะเรางดอาหารได้ดีนั่นเองนะคุมอาหารได้ถูกต้อง โดยที่ไม่ไปกินของที่แพ้และแสลง นะครับ อันนี้คือข้อแรกที่เป็นจริงนะครับ อันที่สองก็คือ มันเป็นการลดการอักเสบจากการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตน้อยลงมันก็ไปกระตุ้นอินซูลินน้อยลงการอักเสบในร่างกายก็ลดลง รวมทั้งการอักเสบที่ผิวหนังด้วย นะครับรวมทั้งผิวหนังอักเสบเรื้อรังก็ลดลงนะ ผื่นยุบลงเหมือนกันนะครับในการที่กิน low carb diet แม้กระทั่ง low carb นะ ก็คือกินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยหรือว่ามี glycemic index น้อยนะครับแล้วรับประทานอันนี้ก็เรียกว่า low carb diet หรืองดคาร์โบไฮเดรตไปเลยนะครับในส่วนของ ketogenic diet หรือแม้กระทั่ง carnivore diet คือกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นการอักเสบในร่างกายก็เลยลดลงนะการคันนะครับผื่นอะไรพวกนี้การดงการแดงอะไรต่างๆก็ยุบลง ก็เลยเป็นที่มาว่าอ๋อรักษาได้จริง ในกรณีที่รักษาสะเก็ดเงินจากการกิน ketogenic diet นั่นเองนะครับอันนี้คือรักษาได้จริงนะ ส่วนรักษาไม่จริงนะ <laughs> มีเหมือนกันนะมีจากอะไรครับจากผื่นที่มันยุบลงจากการ ลดการอักเสบนั่นเอง นะแต่มันอาจจะเป็นโรคอย่างอื่นที่มันมีอยู่นั่น นะมีอยู่นั้นๆนะครับ และอันนี้คืออย่างแรกนะมันยุบลงจริงครับแต่ว่าอาจจะเป็นโรคอื่นนะที่แทรกซ้อนอยู่แล้วมันลดลงเหมือนที่ผมบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหยุดกิน นะครับแล้วกลับไปกินอาหารปกติเป็นไงฮะก็ผื่นก็เห่อขึ้น นะมันไม่ได้รักษาจริงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นโรคอย่างอื่นร่วมด้วย อาจจะทำให้สะเก็ดเงินหรือว่าคนอื่นที่วินิจฉัยว่าสะเก็ดเงินเนี่ยเอ้าผื่นก็เห่อกลับขึ้นมาใหม่ นะเพราะอะไรครับเพราะมันอาจจะมีโรคอย่างอื่นซ้ำซ้อนแทรกซ้อนอยู่นั่นเอง นะครับอันนี้คือกลไกที่เกิดขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสะเก็ดเงินจริงแล้วเนี่ยเราหยุดของที่แพ้ของที่แสลงนานพอเนี่ย แล้วพอกลับมากินใหม่ผื่นก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ไม่เห่อขึ้นได้นะครับถือว่าหายขาดได้นะในโรคของสะเก็ดเงินนะครับแต่หมอแผนปัจจุบันก็จะบอกว่าอะไรฮะไม่หายขาดโรคนี้ต้องกินยาทายากินยากดภูมิไปตลอดชีวิต นะเพราะฉะนั้นนี่มีหายได้จริงนะครับแต่คุณต้องหยุดของที่แพ้ที่แสลงให้นานพอนั่นเองนะฮะ ส่วนที่บอกว่าไม่จริงนะครับอย่างที่บอกครับการอักเสบลดลงนะครับพอหยุดกินปุ๊บนะหรือไปกินตามปกติก็ผื่นก็เห่อขึ้นมานะมันก็เลยหายไม่จริงนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวที่กินใน ketogenic diet นะฮะแต่มันแพ้มันแสลง ยกตัวอย่างเช่นอาหารทะเล ไม่มีคาร์โบไฮเดรตครับมันเป็น ketogenic diet แน่ๆ ไข่นี่โอ้โหเป็น ketogenic diet แน่ๆนะครับเนยแท้นี่ ketogenic diet นะครับ แล้วก็ชีสเนี่ยนะครีมชีสอะไรก็ว่าไปนะที่เขากินกันเนี่ย แล้วเขาแพ้ครับเขาแสลง เอ้าผื่นก็เห่อพลึบขึ้นทีหนักกว่าเดิมอีกมีมานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับแล้วแพ้หรือแสลงสิ่งที่ผมพูดไปนะที่เจอบ่อยๆนะครับไข่นะ นมหรือส่วนประกอบของนมก็คือเนยกับชีส ของหมักดองนี่บางทีกินอะไรนะน้ำปลาคีโต <laughs> ซอสคีโตซีอิ๊วขาวคีโตนะ แล้วเป็นไงครับโอ้โหผื่นเห่อขึ้นน้ำตาลนะน้อยกว่า 5% นะหมอทำไมผื่นมันเห่อขึ้นก็คุณแพ้ของหมักดองไง นี่ไงครับที่ทำให้โรคสะเก็ดเงินไม่หายจากการที่คุณยังกิน ketogenic ที่มีปัญหากับคุณอยู่ นะเพราะฉะนั้นนี่มันไม่ได้หายทุกคนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเอารูปมาโชว์แล้วไงฮะโอ้โหแห่กันไปกินกันนะบางคนก็โชคดี นะไม่แพ้ไม่แสลงไอ้ที่กินกันอยู่นะครับบางหลายๆคนครับโชคร้าย นะเพราะอะไรฮะชอบกินปลาร้า สมมุตินะชอบกินปลาร้ามาก่อนแล้วอะไรฮะอาหารคีโตไงมีของหมักดองอยู่ก็กินก็เห่อขึ้น ไหนว่ากินคีโตแล้วไม่เห็นจะหายเลยกลับเห่อหนักขึ้นมาอีกนี่ไงครับ เป็นหลักการกินอาหารที่ต้องรู้ให้หมดให้ครบให้ถ้วน ไม่ใช่สักแต่ว่ากินไปตามที่เขาบอกกล่าวมาหรือว่าเอารูปมาเทียบกันให้เห็นนะครับอันนี้ผมมาชี้ให้เห็นถึงประโยชน์และโทษของการกินยากินอาหารในลักษณะของการ ketogenic diet ที่มันโด่งดังกันมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าเราไปกินของที่แพ้ของที่แสลงของที่มีสารเคมีสารพิษ ของ ketogenic อ่ะ มันก็เห่อกลับขึ้นมาหนักได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หายทุกคนนั่นเองนะครับนะ เอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของการกิน ketogenic เนี่ยรักษาสะเก็ดเงินได้จริงไหมก็มีคำตอบให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ไปดูรูปภาพนั้นมาแล้วก็เล่าสู่กันฟังหน่อยนะว่าลองกินแล้วเป็นไงบ้างนะมันเห่อขึ้นไหมหรือว่ามันยุบลงอย่างไรนะครับนะถ้ายุบลงก็ถือว่าโชคดีไปไม่ได้ไปกินของที่แพ้หรือของที่แสลงนั่นเองนะครับ เอาละครับในวันพรุ่งนี้ก็คงจะหยุดไลฟ์นะครับงดไลฟ์นะแล้วยาวไปเลยนู้นเลยจนกระทั่งวันที่13เนาะ นี่วันที่13เป็นวันอะไรไม่รู้นะฮะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นหัวข้อไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันสู่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ คุณแสงล่าบอกสวัสดีปีใหม่ครับคุณหมอสวัสดีครับ ป้าเบนสวัสดีครับ คุณอุบลสวัสดีครับ คุณเอฟแฟร์บอกว่าหมอครับ GFR 77 เจอโปรตีนในฉี่ ไมโคร อัลบูมิน 5,000 แบบนี้ต้องเกณฑ์ไหมครับ ผมว่าน่าจะทานโปรตีนเยอะเกินไป นะลองทานมังสวิรัติดูนะครับแล้วก็ทาน ผักผลไม้แทนนะสักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วไปตรวจปัสสาวะใหม่ผมว่าหายครับ <laughs> ลองดูสินะ สามารถเป็นอาหารได้นะครับ น้องป๋อสวัสดีครับ คุณชุมสายเนาะสวัสดีครับ เอาในต่อก็ไม่มีคำถามอะไรเนาะ อ๋อน้องป๋อมาอวยพรใช่ไหม ปีใหม่ขอให้หมอมีความสุขครับผมขอบคุณมากครับนะ เรื่องของความสุขนะครับ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป รวมทั้งความทุกข์ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างบนโลกนี้อยู่ในกฎของไตรลักษณ์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เหงาเศร้ารักหรืออารมณ์อื่นๆ ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเป็นลักษณะของตามกฎของกฎไตรลักษณ์หมดเลยนะครับก็คือเกิดขึ้นนะครับตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เรามองเห็นแล้ว มันเกิด ปัญญาขึ้น ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันอนิจจังหรือเป็นทุกข์ หรือมัน ควบคุมไม่ได้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับมันไม่ เราไปควบคุมอะไรมันไม่ได้นะครับ นั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดแบบนั้นได้ คือการเจริญปัญญานั่นเองในทางธรรมะนะครับ คุณชุมสายบอกว่าคุณหมอหน้าตาสดใสจังเลย อาจจะแอปมั้งครับ นะหรือว่าเป็นแสงเยอะไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงนี้ทานไขมันเยอะนะครับเพราะว่าจะเน้นลดน้ำหนักเอ้า หมอจะลดน้ำหนักทำไมกินไขมันเยอะก็นี่ไง ก็กิน ketogenic diet ไงครับ นะผมเจอคนไข้มาหลายคนนะ ที่งดไขมัน เพื่อลดน้ำหนัก นะพูดซะหน่อยเนาะ ตัวผมเองเหมือนกัน ลดไขมันเพื่อลดน้ำหนัก นะครับน้ำหนักลงจริง นะครับแต่ไปเจอคนแล้วบอกเป็นไงครับ โอ้ยอย่าผอมกว่านี้เลยเอาแค่นี้พอนะเพราะอะไรฮะโซมมากครับ ดูหน้าตามัน เขาเรียกว่าอะไรเหี่ยวเฉาประมาณนี้นะผมใช้คำนี้เลยนะ ผมเจอมาแล้วครับนะผมทำมาแล้วนะ แต่ในคนไข้ที่ทาน ketogenic diet ทานไขมันเยอะก็เรียกว่า high fat low carb จะตีกินแบบนี้ก็ได้นะเป็น low carb diet ปรากฏว่าหน้าตาสดชื่นแจ่มใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล นะเพราะอะไรฮะเพราะเซลล์ร่างกายมนุษย์นี่มีไขมันเยอะครับ พอเซลล์ไขมันเนี่ยมันไปทำให้มัน เซลล์มันแข็งแรงขึ้นเอาพูดง่ายๆแล้วกัน พอเซลล์ร่างกายเนี่ยมันมีไขมันอยู่ตรงเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์ นะมันเต็มไปด้วยไขมัน มันแข็งแรงมันก็เลยเจริญเติบโตได้ดี นะครับเสร็จแล้วหน้าตามันก็สดใสขึ้นตามปกติของมันนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงดไขมันกับการงดคาร์โบไฮเดรต นะครับ การงดคาร์โบไฮเดรตหน้าตาสดใสกว่าถ้ากินไขมันเยอะด้วยนะ ไม่เชื่อลองทำดูแล้วเอ้าหมอแล้วยังไงไขมันไม่เกินเหรอก็เกินสิ <laughs> ก็เกินสินะครับในกลุ่ม ที่เขากิน ketogenic หรือว่า carnivore diet เนี่ย ไขมัน700 800บางทีเป็นพันนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ย เจาะเลือดมาโอ้โหไขมันขุ่นคักเลยขาวเลยครับเลือดเนี่ย มีมาแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะไปทำCT สแกนที่หัวใจ นะเพื่อดู plaque หรือว่าดูไอตัวตะกอนที่อยู่เป็นลิ่มเลือดที่อยู่ใน หลอดเลือดต่างๆไม่มีครับ เพราะอะไรฮะเพราะมัน burn หมดครับไขมันละลายหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนโหมดพลังงานนะครับจากการ burn คาร์โบไฮเดรต มาเป็น burn ไขมัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไขมันที่มันอยู่ในหลอดเลือด มันก็โดนละลายไปด้วยนั่นเองนะนี่คือมีงานวิจัยรองรับแล้วนะครับนะสำหรับใครที่เป็น โรคหัวใจขาดเลือดที่มี แคลเซียมหรือว่ามีไขมันเนี่ยไปอุดอยู่ที่ทางเดิน เส้นเลือดหัวใจอย่างเงี้ย นะเขามีการกินที่เป็นแบบ ketogenic diet ทำให้หลอดเลือดมัน ลดลงได้ครับไอตัว plaque เนี่ย นะมีมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินลักษณะของการกิน ketogenic diet หมอแผนปัจจุบันไม่รู้เรื่องครับ อันนี้เรื่องจริงฮะ นะแม้กระทั่ง low carb diet ก็แล้วแต่นะหมอแผนปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เรื่องกันครับ นะผมเจอคนไข้อย่างที่บอกครับก็คือให้ทาน low carb diet แล้วน้ำหนักลงดีเหลือเกิน มันลงอัตโนมัตินะฮะ น้ำหนักลงลงลงจนกระทั่งลูก ตกใจครับ เลยพาไปหาคุณหมอนะที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งนะผมไม่บอกที่ไหนนะฮะ ปรากฏว่าคุณหมอตกใจนะเพราะอะไรฮะ เพราะตรวจปัสสาวะโอ้โหคีโตนขึ้น นะ <laughs> คีโตนมันออกมาอยู่แล้วครับจากการที่ burn คาร์โบไฮเดรต burn ไขมันมาเป็นพลังงานเนี่ยคีโตนในปัสสาวะออกมาเยอะมากทะลักทลายเลย มันขึ้นไปในสมองด้วยเลี้ยงสมองนะ คิดความคิด ปราดเปรื่องว่องไวคล่องแคล่วมากนะครับกระฉับกระเฉงด้วยร่างกายเนี่ย ปรากฏว่าก็เลยเจาะเลือดตรวจครับนะในที่โรงพยาบาลนั้นนะกับคนไข้ที่เป็นคนไข้ผมเนี่ยแหละนะแล้วลูกพาไปตรวจ ปรากฏว่าเลือดก็เจอคีโตนครับในปริมาณที่เยอะมาก นะอันนี้คืออยู่ที่ OPD นะ เกิดอะไรขึ้นครับหมอตกใจกันใหญ่เลย เรียกหมอทั้งโรงพยาบาลมาแห่รุมดูกันครับ จับนอนโรงพยาบาลทันที เพราะไม่รู้เรื่องครับว่าเฮ้ยจะน็อกเป็นเหมือนเบาหวานน็อกหรือเปล่า นะปรากฏว่าคนไข้นอนสบายใจเชิบนะครับไม่รู้นอน ICU ไปด้วยหรือเปล่านะครับนะ <laughs> เพราะว่าเดินตัวปลิวเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังผมก็โอ้โหขำหนักเลย <laughs> เพราะคุณหมอก็ไม่รู้เรื่องกันครับ หมอแผนปัจจุบันเนี่ย นะลักษณะที่เป็นการกินแบบ ketogenic diet เนี่ยหมอแผนปัจจุบันไม่มีน้อยมากที่จะรู้เรื่องครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเนี่ยฉลาดลึกนะครับนะ ผมพูดแค่นี้แล้วกันนะ <laughs> ฉลาดลึกนะประมาณนี้เรื่องของโรคการรักษานี่ท่านเก่งนะครับนะแต่ไอ้ที่กว้างๆเนี่ยไม่รู้อะนะ <laughs> ความรู้อื่นๆอาจจะมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าท่านไม่ทราบนั่นเองนะทีนี้ความรู้ต่างๆเนี่ยคงต้องขวนขวายส่วนตัวของใครของมัน นะซึ่งก็จะไปเรียนหรือเปล่านะครับมันเหมือนคล้ายๆเปิดเอาตัวผมนะเปิดกะลาออกอะว่าง่ายๆนะไปสู่โลกกว้างของความรู้ทางด้านการแพทย์ต่างๆทั่วโลกเยอะแยะไปหมด นะทุกวันนี้มันก็ต้องเรียนรู้อยู่ล่ำไป นะจากใครครับจากตัวเองบ้างจากคนไข้บ้าง ที่ นัดมาเจอ เอาไปกินอะไรมามั่งไปทำอะไรมามั่งนะครับแล้วมันมีอาการอะไรผิดปกตินะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังให้ฟังกับคนอื่นนะที่ประสบการณ์ที่ผ่านมากินอะไรแล้วดีกินอะไรแล้วไม่ดีนะทำพฤติกรรมอะไรแล้วแย่ทำอะไรแล้วไม่ดีขึ้น นะผื่นเฮอขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมก็จะเก็บรวบรวมมาแล้วก็มาบอกกล่าวทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาดูผมอยู่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็เอาความรู้ต่างๆเนี่ยเอาไปใช้กับครอบครัวและตัวคุณเองด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนั่นเองนะครับ คุณไอแลนด์นะบอกว่าสกง คืออะไรครับ สะเก็ดเงินอ๋อเหอที่หน้าแดงนูนแต่ตัวไม่เห่อรักษายังไงได้บ้างคะ คุมอาหารเหมือนเดิมแต่ไม่มีท่าทีจะยุบเลยค่ะ รอบนี้ต้องกลับไปทำงาน13นี้เครียดมากเลยค่ะอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับนะต้องตรวจจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางก็คือไปดูคลิปผมก่อนนะประมาณสัก2อาทิตย์ นะแล้วลองปฏิบัติตัวดูครับ นะหรือไม่ก็ลองกิน ketogenic diet ดูก็ได้ <laughs> อาจจะยุบลงนะครับนะ คุณอุบลบอกว่าคุณหมอซื้อข้าวเจ้าแดงกับชาวบ้าน ได้ไหมคะ ข้าวแดงเหรอ มันเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่าครับ นะผมไม่ทราบเหมือนกัน มันต้องดูว่ามันเป็นข้าวที่มันมี เยื่อหุ้มมันหรือเปล่า นะเพราะว่าหลักการก็คือมันจะดูดซึมให้ช้าที่สุดไง นะอันนั้นคือหลักการที่ผมต้องการนะอย่างเช่นกข43เนี่ยมันดูดซึมช้าอย่างเงี้ยได้ แต่ไม่ใช่ข้าวขาวนะ ข้าวขาวนี่ glycemic index นี่90ถึง100เลยล่ะนะครับแต่ว่าไอตัวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันจะดูดซึมช้า นะแล้วก็กข43ด้วยนะครับดูดซึมช้านะ นึกว่าถามว่าผมซื้อข้าวที่ไหน <laughs> ทุกวันนี้ผมไม่ได้กินข้าวนะครับ ยกเว้นช่วงลาพักร้อนไปเนี่ยผมอาจจะมีรับประทานข้าวบ้างตามร้านอาหารอะไรเนี่ย แต่ทุกวันนี้ผมไม่ได้กินข้าวนะครับ ข้าวไม่ใช่อาหารหลักของมนุษย์นะครับ ผมบอกก่อนนะ คนที่กินข้าวในส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับเบาหวานครับ บอกตรงๆนะคนที่กินข้าวเยอะก่อโรคเยอะครับ หนึ่งในนั้นคือเบาหวานครับใครที่ชอบกินข้าวระมัดระวังให้ดีนะ คุณเซน MN นะบอกว่า เบเซตครับคืออะไรครับ รักษาได้ไหมครับ เบเซตโรคอะไรครับ Behçet disease เหรอ นะ ยังไงก็คงต้องมาตรวจก่อนครับผมไม่เชื่อคุณหมอที่รักษามานะ คุณหมอที่ผ่านมานะครับที่รักษาโรคมาเนี่ยวินิจฉัยกันมาหมดนะครับสะเก็ดเงินสะเก็ดเงินสะเก็ดเงินพอมาหาผม เอ้าดันกลายเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังซะงั้น นะมีมาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีวินิจฉัยมาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยขอความกรุณาว่าคงต้องมาตรวจกันก่อน ไม่ว่าจะมาออนไลน์หรือว่าจะมาปรึกษาที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่นะแต่ยังไงคงต้องทำตามอย่างที่ผมบอกไปก่อนนะว่าเฮ้ยลองคุมอาหารดูลองหยุดยาสเตียรอยด์ดูอะไรประมาณนี้ดูก่อน ว่ามันมีอาการตามที่ผมบอกหรือเปล่าแต่ต้องดูคลิปให้ชัดเจนนะครับว่า มันจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าซึ่งสามารถรักษาร่วมกับคุณหมอแผนปัจจุบันได้นะครับ อ๋อก็ผมรักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่แล้วครับนะลองเข้าไปดูคลิปในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับคุณเซน MN นะเรื่องของคลิปเรื่องของรักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วก็ SLE อย่างเงี้ยนะครับผมมีอยู่แล้วนะครับ หลักการรักษาคล้ายๆกันนะแต่คุมอาหารก็คล้ายๆกันนะครับ คุณธนกฤษนะบอกว่าคุณหมอวิชัยผมเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังกำลังทานยา และกำลังทานคีโตที่ไม่มีสารพิษ ไม่แพ้หรือแสลงแต่กำลังเจอภาวะคีโตฟลูมา1สัปดาห์ กว่า กินไอบูโปรเฟนมาจะ2แผงควรหยุดกินและปล่อยให้ไข้หายเองไหมครับ เข้าไปดูข้อมูลในอยู่เกินร้อยในเพจ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าอยู่เกินร้อยแล้วพิมพ์หาคำว่าคีโตฟลู หรือว่าไข้คีโตก็ได้นะครับแล้วทำตามอย่างที่เขาบอกครับ นะ จังหวัดที่คุณหมออยู่ที่ไหนครับอ๋อไม่ต้องมาแล้วครับอยู่พิจิตรครับนะบางคนบอกโอ้อยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> บางคนบอก10 กิโลฮะจากโรงพยาบาลบอกโอ้โหหมออยู่ไกลนะครับ เขาว่าเขาก่อนนะฮะมีคนขับมาจากชนแดนนะห่างจากโรงพยาบาล80 กิโลฮะ รู้ไหมครับขับอะไรมา ขับมอเตอร์ไซค์ครับโอ้โห รู้สึกจะมา2เจ้าครับจากชนแดนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผมครับจากชนแดนนะ หนักกว่านั้นก็คืออยู่ยะลา นั่งรถไฟธรรมดามานะครับ2 วันครับมาหาผม มีมาแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับมาที่ไกลที่สุดเนี่ยคือจากยะลาครับ บอกผมบอกโอ้โหนั่งรถไฟมาข้ามวันข้ามคืนนะฮะเพื่อมาหาผมที่โรงพยาบาลที่ชัยรุนเวชการนะครับ ผมอยู่ทางใต้ขอรับการปรึกษาออนไลน์นะถ้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองส่วนใหญ่ผมจะให้มาที่โรงพยาบาลนะครับนะถึงจะติดตามมานานก็เถอะนะแต่ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องมาหาผมนะ ลองไปดูคอมเมนต์ดูนะในคลิปเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย เขาจะพิมพ์เลยบอกโอ้โหขอบคุณมากเลยหมอพอคุมอาหารแล้วดีขึ้น อ้าวทำไมไม่ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ ในคลิปเนี่ย ผมบอกเป็นวิทยาทานอยู่แล้วครับนะคุณเซนต์ MN นะถ้าเกิดว่ามาไกล ก็ลองปฏิบัติตามอย่างที่ผมบอกดูแต่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันของที่ชอบทั้งนั้นเลย ของที่กินอยู่ประจำซ้ำๆเดิมๆมันมี mindset เดิมว่าเฮ้ยฉันอยากจะกินอ่ะ แต่ทำไมอ่ะมันก็มันอร่อยอ่ะ <laughs> อย่างนี้จริงๆนะแล้วคนที่ปรึกษาออนไลน์นี่เกิดอะไรขึ้นกันรู้ไหมฮะผมบอกคุณเซนต์เอ็มเอ็นเลยนะ บอกเอ้าแล้วผมจะกินอะไรได้ล่ะ ทุกคนครับ ที่ผมแนะนำ เมนูอาหารหรือว่าการงดอาหารอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ผมเจอคำถามย้อนกลับมาแล้วผมจะกินอะไรได้แล้วฉันจะกินอะไรได้ ทุกคนครับเพราะอะไรฮะอย่างที่บอกครับเขาอยากจะกินเดิมๆซ้ำๆประจำซ้ำซากจำเจมันก็เกิดทำให้แสลงหรือแพ้เกิดขึ้น ทำให้เกิดโรคแบบนี้ไงครับนะโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะครับ ผมไม่มีวินิจฉัยเป็นกลุ่มใหญ่ นะกลุ่มย่อยเนี่ยนะจริงๆผมอยากจะเขียนรวมว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองมากกว่านะผมไม่ทำโรคย่อยหรอก เพราะว่าเวลาที่ภูมิต้านทานเราเนี่ยไปจับกิน ที่อื่น มันก็จะวินิจฉัยอีกแบบหนึ่ง นะครับยกตัวอย่างนะถ้าภูมิต้านทานเราไป ทำอันตรายกับข้อ นะทุกข้อเลยนะข้อนิ้วข้อมืออะไรพวกนี้ ก็เรียกว่ารูมาตอยด์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาทำที่ผิวทำให้ผิวเป็นหนาขึ้นนูนเป็นสะเก็ดหนาเอ้าก็เรียกสะเก็ดเงิน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานมาทำร้ายเราเองจากการที่ รู้ผมร่วงมั่งหน้าแดงมั่งนะครับเป็นผื่นแดงๆเป็นจ้ำตามตัวนะครับปอดมีปัญหาเม็ดเลือดแดงมีปัญหาข้อมีปัญหาคือทั้งตัวนะว่าง่ายอันนั้นก็คือโรค SLE นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเอามาย่อยๆหรอกเพราะว่าหลักการรักษาคือเหมือนกันครับ นะไม่จำเป็นต้องทำหรอกครับเบเซตหรืออะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นหลักการเหมือนกันเลย นะผมถามย้อนเลยครับว่าคุณ STMN เนี่ยคุณเซน MN เนี่ย อินดี้การกินหรือเปล่า <laughs> อินดี้การกินคือผมบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาคือชอบกินอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆซ้ำซากจำเจ ไม่สลับปรับเปลี่ยนอาหารเมนูไอ้นั่นแหละครับเรียกว่ากิน แบบอินดี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะไม่หายจากโรค ผิวโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ก็ จะงดไลฟ์แล้วก็ไปไลฟ์อีกทีนู่นเลยนะครับ แล้วก็ วันที่13เดี๋ยวคุยกันใหม่ตอน สองทุ่มครึ่ง นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ใครที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ